สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สาระ Story สาระดีๆที่จะส่งมอบให้กับทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึง หก อาหารที่ไม่ควรกินมากเกินไปในมื้อเย็น หรือมื้อก่อนนอน เพราะเสี่ยงต่อการนอนไม่หลับ อาหารสามารถส่งผลต่อสุขภาพในการนอนหลับพักผ่อนของเราได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง และไม่ใช่กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนเท่านั้นนะคะ ที่อาจจะรบกวนการนอนของเราได้ ยังมีอาหารบางชนิดที่ส่งผลเสียต่อการนอนของเราด้วยเช่นกัน เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว มารับฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ช็อกโกแลต หลายคนลืมไปว่าช็อกโกแลตมีกาเฟอีน เหมือนที่อยู่ในกาแฟและชา ถ้าหากกินมากเกินไป ก็ส่งผลให้นอนไม่หลับได้เหมือนกันนะคะ สอง พริก เชื่อหรือไม่ว่าสารแคปไซซินในพริก ส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น อาจทำให้รู้สึกกระสับกระส่าย และหลับไม่สบายได้เช่นกัน สาม น้ำผลไม้ อาจจะแปลกใจกันอยู่สักหน่อย ว่าทำไมถึงห้ามดื่มน้ำผลไม้ในมื้อเย็น หรือก่อนนอน เพราะน้ำผลไม้นั้น โดยเฉพาะน้ำผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยว อาจส่งผลให้คนที่มีความเสี่ยงโรคกรดไหลย้อน มีอาการกำเริบขึ้นมาในตอนกลางคืนได้นั่นเองนะคะ สี่ ชีส เหตุผลที่ชีสอาจทำให้คุณนอนไม่หลับได้ เพราะชีสบางประเภทมีกรดอะมิโนไทรามีนสูง ส่งผลให้สมองตื่นตัวนั่นเอง ถ้าอยากนอนหลับให้สบาย ควรปล่อยให้สมองผ่อนคลายจะดีกว่านะคะ ห้า กระเทียม หอมใหญ่ กระเทียมและหอมใหญ่ เป็นผักที่มีประโยชน์ แต่ถ้าทานมากเกินไป อาจจะเพิ่มลมในท้อง และอาจส่งผลให้ท้องอืดจนนอนไม่หลับได้นะคะ หก สุรา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ได้ดื่มแล้วทำให้หลับได้อย่างสบาย อย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจ ส่วนใหญ่แล้ว ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ จะทำให้คุณหลับได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ นอนหลับไม่สนิท นอนหลับแต่ไม่รู้สึกถึงการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะจริงๆแล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จะเข้าไปรบกวนระบบการนอนหลับตามธรรมชาติ ซึ่งส่งผลให้การนอนหลับได้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเอง เราจะทำอย่างไรถึงจะนอนหลับได้ง่ายๆ ในวันที่เรานอนไม่ค่อยหลับ หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้นอนไม่หลับ เช่น หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกาเฟอีน ช็อกโกแลต พริก น้ำผลไม้ ชีส กระเทียมหอมใหญ่ และสุรา สอง หยุดทุกกิจกรรมก่อนนอน ราว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เช่น หยุดทำงาน หยุดกิน สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอน และหยุดออกกำลังกาย สาม หากมีปัญหานอนไม่หลับหลายคืน ลองดื่มนมอุ่นๆสักแก้วเล็กๆก่อนนอน หรืออาบน้ำ แช่น้ำอุ่นสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย สี่ ผ่อนคลายความเครียดที่เกิดจากการทำงาน และเรื่องส่วนตัวต่างๆ ด้วยการฟังเพลงสบายๆก่อนนอน หรือนั่งสมาธิ ห้า ถ้าล้มตัวลงนอน หัวถึงหมอน พยายามข่มตาให้หลับไปแล้วมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะง่วงนอน ไม่ต้องฝืน ให้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเบาๆ เช่น อ่านหนังสือ ดื่มน้ำ ฟังเพลง แต่งดการเล่นมือถือนะคะ เพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จะมีแสงสีฟ้าจากหน้าจอ ทำให้สมองตื่นตัวได้ ลองทำกิจกรรมเหล่านั้นสักพัก แล้วค่อยล้มตัวลงนอนใหม่นะคะ หากมีปัญหาการนอนไม่หลับเรื้อรัง จนกระทบต่อสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตอย่างเห็นได้ชัด ควรปรึกษาแพทย์นะคะ ไม่ควรซื้อยานอนหลับมารับประทานเองโดยเด็ดขาด เพราะจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้นะคะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ